ทับหนึ่งจะมา เฉลยข้อสอบ O-net ปีห้าสี่ ข้อ ยี่สิบ กับข้อ สามสิบหก ครับ ข้อ ยี่สิบ นะครับ แผนภาพต้นใบของข้อมูลชุดหนึ่งเป็นดังนี้ ตามรูปเลยนะครับ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ ข้อกอไก่ ข้อมูลชุดนี้ไม่มีฐานนิยม ขอไข่ มัธยฐานของข้อมูลชุดนี้เท่ากับ สี่สิบ เราจะมาทำขอไข่ก่อนนะครับ <coughs> หาตำแหน่งมัธยฐานนะครับ โดยใช้สูตร n บวกหนึ่งส่วนสอง n คือ จำนวนข้อมูลทั้งหมด ตำแหน่งมัธยฐาน n เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ เท่ากับ ยี่สิบบวกหนึ่งหารสอง เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดหารสอง เท่ากับ สิบจุดห้า ค่ามัธยฐาน เท่ากับ x สิบ บวก x สิบเอ็ด หารสอง x สิบ เท่ากับ สามสิบเจ็ด x สิบเอ็ด เท่ากับ สี่สิบสาม หารสอง เท่ากับ แปดสิบ หารสอง เท่ากับ สี่สิบ ถูกนะครับ ข้อขอไข่ ถูกนะครับ ฐานนิยม ฐานนิยมจะเท่ากับ ห้าสิบสอง กอไก่ผิดนะครับ ตอบ ข้อสาม
กูจันดอกเด็กดอกเด็ก
ข้อสามสิบหก ในการสำรวจน้ำหนักตัวของนักเรียนใน ชั้นเรียนที่มีนักเรียน สามสิบ คนเป็นดังนี้ น้ำหนักกิโลกรัม ความถี่สะสม คน ชั้นที่หนึ่ง สามสิบถึงสี่สิบเก้า ความถี่สะสม สิบ ชั้นที่สอง ห้าสิบถึงหกสิบเก้า ความถี่สะสม ยี่สิบหก ชั้นที่สาม เจ็ดสิบถึงแปดสิบเก้า ความถี่สะสม สามสิบ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนี้ ของน้ำหนักตัวของนักเรียนในชั้นเรียนนี้เท่ากับกี่กิโลกรัม เดี๋ยวมาทำตารางนะครับ น้ำหนัก กิโลกรัม ความถี่ คน ความถี่ เอฟ ไอ เอ็กซ์ ไอ ชั้นที่หนึ่ง สามสิบถึงสี่สิบเก้า ความถี่สะสมเท่ากับ สิบ ชั้นที่สอง ห้าสิบถึงหกสิบเก้า ความถี่สะสมเท่ากับ ยี่สิบหก ชั้นที่สาม เจ็ดสิบถึงแปดสิบเก้า ความถี่สะสมเท่ากับ สามสิบ ความถี่ เอฟ ไอ ชั้นแรกเท่ากับ สิบ ชั้นที่สอง เท่ากับ สิบหก หาได้จาก สิบ ลบยี่สิบหก เหลือ สิบหก ชั้นที่สาม เท่ากับ สี่ หาได้จาก ยี่สิบหก ลบสี่ ลบสามสิบ เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ไอ หาได้จาก สามสิบ บวก สี่สิบเก้า ส่วน สอง เท่ากับ สามสิบเก้าจุดห้า สิบเก้าจุดห้า ชั้นที่สอง ห้าสิบ บวก หกสิบเก้า หารด้วยสอง เท่ากับ ห้าสิบเก้าจุดห้า ห้าสิบเก้าจุดห้า ชั้นที่สาม เจ็ดสิบ บวก แปดสิบเก้า หารด้วยสอง เท่ากับ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า เจ็ดสิบเก้าจุดห้า จากสูตร ค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบแจกแจงความถี่ x bar เท่ากับ ซิกมา ซิกมา f i x i ส่วน n x bar เท่ากับ สามสิบเก้าจุดห้า คูณ สิบ บวก ห้าสิบเก้าจุดห้า คูณ สิบหก บวก เจ็ดสิบเก้าจุดห้า คูณ สี่ ทั้งหมดหารด้วย สามสิบ เท่ากับสามร้อยเก้าสิบห้าบวก เก้าร้อยห้าสิบสองบวก สามร้อยสิบแปดหารด้วยสามสิบ เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า หาร สามสิบเท่ากับห้าสิบห้าจุดห้า ตอบห้าสิบห้าจุดห้าครับ ขอบคุณครับ